ป๊า วันนี้วันสงกรานต์ได้ไปไหนไหม
ไม่ได้ไป
เอ้า แย่จัง
เฮฮาปาร์ตี้ฉลองปีใหม่ไทย ชวนกันมาเล่นสาดน้ำกันให้ชุ่มฉ่ำใจ หนุ่มสาวชาวไทยและชาวต่างชาติ ชวนกันมาร่วมงานเทศกาลสงกรานต์ เฮฮาปาร์ตี้ฉลองปีใหม่ไทย ชวนกันมาเล่นสาดน้ำกันให้ชุ่มฉ่ำใจ ขอเชิญหนุ่มสาวทุกคนมาร่วมสนุกในงานเทศกาลสงกรานต์ในปีนี้ที่ริมทะเล ขอให้ทุกคนได้ชุ่มฉ่ำในใจ ที่ไทยเขาเรียกว่าปีใหม่ไทย ปีใหม่ไทยก็เป็นวันสงกรานต์ มีน้ำสาดกันที่ไหนบ้าง บอกให้ชัดจะได้ไปเล่นสาดน้ำ บ้านที่เขาเรียกวันไหล ไม่ใช่วันไหลแต่เป็นวันไหล ไม่ใช่วันที่ให้ ไม่ใช่วันที่ไหน ต้องวันไหล สงกรานต์ปีนี้อยู่บ้านไปไหนไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ขอให้ได้ชุ่มฉ่ำในใจ ถึงไม่ได้ออกไปก็ไม่เป็นไร วันสงกรานต์เขาให้สาดน้ำกัน แต่ที่บ้านไม่ให้ไปเล่นน้ำ ออกไปไหนไม่ได้เลยต้องอดทน เพราะที่บ้านเขาห้าม หนุ่มสาวชาวไทยและชาวต่างชาติ ชวนกันมาร่วมงานเทศกาลสงกรานต์ เฮฮาปาร์ตี้ฉลองปีใหม่ไทย ชวนกันมาเล่นสาดน้ำกันให้ชุ่มฉ่ำใจ ขอเชิญหนุ่มสาวทุกคนมาร่วมสนุกในงานเทศกาลสงกรานต์ในปีนี้ที่ริมทะเล ขอให้ทุกคนได้ชุ่มฉ่ำในใจ ที่ไทยเขาเรียกว่าปีใหม่ไทย ปีใหม่ไทยก็เป็นวันสงกรานต์ มีน้ำสาดกันที่ไหนบ้าง บอกให้ชัดจะได้ไปเล่นสาดน้ำ บ้านที่เขาเรียกวันไหล ไม่ใช่วันไหลแต่เป็นวันไหล ไม่ใช่วันที่ให้ ไม่ใช่วันที่ไหน ต้องวันไหล บ้านที่เขาเรียกวันไหล ต้องวันไหลใจ เขานี่เขาเรียกวันไหลใจ ต้องวันไหล บ้านที่เขาเรียกวันไหล ไม่ใช่วันไหลแต่เป็นวันไหล ไม่ใช่วันที่ให้ ไม่ใช่วันที่ไหน ต้องวันไหล สงกรานต์ปีนี้ยังอยู่บ้านไปไหนไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ขอให้ได้ชุ่มฉ่ำในใจ ถึงไม่ได้ออกไปก็ไม่เป็นไร วันสงกรานต์เขาให้สาดน้ำกัน แต่ที่บ้านไม่ให้ไปเล่นน้ำ ออกไปไหนไม่ได้เลยต้องอดทน เพราะที่บ้านเขาห้าม
โห อดไปเลย